เกมที่จะมาเล่นวันนี้นะคือเป็นเกมทายภาษาอีสานค่ะ บทลงโทษของเรานี่ค่ะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าเครื่องหยุมหัว
เหรอคะ
เครื่องหยุมหัว
ยิ้มหนึ่งยิ้มสอง ยิ้มสา
โอ้
ม
ย อ่ะตอนเราเข้าสู่รายการของเราเพื่อนซี้ไม่มีซั้ว Challenge อ่ะคุณแป้งโปรดิวเซอร์แป้งว่าไงฮะคุณวันนี้
เกมที่จะมาเล่นวันนี้นะคือเป็นเกมทายภาษาอีสานค่ะ
อ้าวอีหลีตี้
ได้ข่าวว่าพี่นินเชี่ยวชาญ
พี่นี่ grow up มา with ปลาร้าสับเลย
อ๋อหมายถึงเติบโตเติบโต
อืม
มาด้วยปลาร้าสับมีอะไรที่คุณจะพอจะคุยขมนะว่าเรื่องภาษาอีสานคุณเก่งมากเงี้ย
Yeah พี่เลี้ยงทางบ้านเป็นชาวคาราเซียน
อืม คาราเซียนคืออะไรวะ
ชาวกาฬสินธุ์
เฉีย
กาฬเซียน
อ๋อกาลาเซียนแล้วมีไหมมีแบบว่าท่องเทิงอะไรเป็นภาษาอีสานได้ไหม
คุณท่องจำจี้มะเขือปอแปะได้ไหมคุณเจ๊ดำ
จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอนเนี่ยประมาณเนี้ย
เราเล่นสายสารนะฮะจำมูมีมูมกหมูม่นหักข้อค้นใส่นานกโกดนานกโกดนาลิงนาลายนาพี่ไพ่นาหยิกนายอมย้อนแยะเล่นกับพี่เลี้ยงยังไม่จบนะ
อืม อ่ะ
ควายตอแหลชื่อควายอึ่งอ่าง จริงๆจำจี้มะเขือแปะเล่นไม่เป็นนะเล่นเป็นแต่จำมูมีมูมกหมูม่นเนี่ย
อ๋อ เออ ตายแล้วแววแพ้มาตั้งแต่หัวม้วนเลย
นั่นนะสิ
แล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้พี่นินเมื่อยก็เลยบทลงโทษของเรานี่ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นเครื่องผ่อนคลายศีรษะ
รีแลกซ์
อ๋อเยี่ยมเลย
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าเครื่องหยุมหัว
เหรอคะ
เครื่องหยุมหัว
เราจะไม่ได้มาหยุมกันธรรมดานะคะ ก็คือสำหรับใครที่ตอบไม่ถูกไม่ได้คะแนนเนี่ย
อ่า
ต้องจับฉลากที่อยู่ในแก้วว่าจะโดนหยุมกี่ครั้ง
อ๋อลักษณะไอเนี้ย
อ๋อหยุ่มที่ตาได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> บอดเลยนะ <laughs> อยู่ที่ตาเนี่ยมา
อ่าสบายมาก
มาเริ่มคำแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ย่ำ
หย่ำ
ยำ พูดซ้ำอีกรอบหนึ่ง
นั่นย้ำ
อ่ะเหรอ
เนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ถูก
ไม่ถูก
กระทืบค่ะย่ำ
เหมือนมีอะไรในใจอะตะกี้เสียงแข็งขึ้นมาเลยนะ
เป็นกิริยาค่ะ
อื
แล้วตะกี้คุยไว้เยอะเลยจำมูมี่โมยเม่
ม มือมกมือ เอาเป็นประโยคสิน้องแป้ง
เอามือขยำในอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ไม่ใช่
ไม่ถูกค่ะ
ไม่ถูก
ไม่ใกล้เคียงอ่ะ
ให้แค่ครั้งเดียวคนละครั้ง
พูดภาษาอีสานมาเลยเราก็คนอีสานเหมือนกัน
ยำเข่ายำค่อยๆผิด
เดิน
บอแมนเดินนั่นย่าง
ค่ะ
<laughs> โอ้นี่ตกลงใครเก่งไม่เก่งวะเนี่ย
เอาหมดโควต้าแล้วรอบนี้ก็คือยำแปลว่าเคี้ยว
เคี้ยวอ๋อยำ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 งี้ไง
ยำเข่าก็คือเคี้ยวข้าว
อ๋อยำเข้ายำเข้าเดือนหกฝนก็ตก
เออ อ๋อ
ปล่อยปล่อยเนี่ย
เคี้ยวข้าวตอนเดือนมิถุนาฝนจะตก
ถูกต้อง
ชัวร์
เพลงเก่งไปเก่งซะแล้ว
อ่ะรอบนี้ฟรีให้ก่อนไม่ต้องมีใครโดนลงโทษแล้วกันค่ะ
นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างทางบ้านกูก็ตอบได้หลายคนแล้วเนี่ย
เอาคำต่อไป
ปึก
ปึก เป็นก้อนๆไม่ใช่โปรแมนติ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นน้ำตาลอ่ะ
ปึก หวานหวานเฮ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่มันประเภทน้ำตาลอันนี้
อ๋อรู้ละ
ภาษาอีสานกดก่อนไหม
หาลือกันไม่กด
อันนั้นปรึกษา
น้องแป้งต้องเซนเทนแล้วล่ะประโยค
อินี่คือปึกคักแท้
อีนี่คือปึกคักแท้
ปึกคักแท้
อีนี่
นี่คือปึกคักแท้คักแท้แปลว่าจริงๆเลยเชียว
เก่ง
ไม่ใช่ค่ะถ้าหนูใบ้นี่ รู้เลยอ่ะ
จำมือมีมือมีมีมี
มองหมูมุ่น
อ่ะหนูใบ้ให้อันนี้ต้องอาศัยความเร็วของเจและพี่นินนะตรงข้ามกับคำว่าเก่ง
ไม่เก่งไง
เดี๋ยวเราไม่เก่งแล้วถ้าอย่างเงี้ยมันพลิกคำหน่อยดิไม่เก่งกับอะไรไม่เก่ง
โง่
อ่ะใช่ถูกต้องค่ะ
ไม่เก่ง
ก็ไม่อยากจะแบบพูดคำนั้นใส่หน้าเจ๊ไงโง่อย่างเงี้ย
เหรอ
อีนี่คือปึกคักแท้
อิน รู้สึก inner เราได้มากนะคำนี้
ใช่ค่ะ ไป
ใครจับ
เจเป็นคนจับพี่นินเป็นคน
พี่นี่เป็นคนหยุม
มัสสา
สองที
เออเอาหัวมาให้ค่อยยุ้ม อ้ายใช่ป่ะเพื่อน
อายเพื่อนเซียวอุ๊ย
อ๋อเซี่ยว
มันนี่คือ
อ้าว
เฉลยเอาแล้วไม่รู้จะถึงคำแล้วกูรีบกดให้เร็วเลย
อ้ายคือพี่
อายคือพี่
เอออ่ะมึงเอาหัวมาให้ค่อยยุ้มอะสองที่ หนึ่งที่สองที่
ขนลุก
อ่ะคำต่อไปค่ะ
ลืมคาว
ลืมข่าว
ปลาที่ล้างสะอาดแล้วจะไม่คาวเลยจะลืมคำว่าคาวไปเลย เอาไปถอนใจซะแล้ว
ฮะ ทำไมมันไม่มีคำเลยจะมูมีมูหมกมูม่วนเลยวะ
ไม่มี
ลืมคาว
เทนเทนต้องมาค่ะน้องแป้ง
อุ๊ยโทษที่สลืมเขา
โทษที่สลืมคาว ลืมเซฟงานลงไปในข่าว ส่งผ่านได้ไปแล้ว
โอ้ไปไอทีซะละ
ใกล้อยู่เจแต่มันยังไม่ถูก
เฮ้ย อีหลีติ
อีกนิดนึงเป็นอาการแบบว่าคล้ายๆกับนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ
เบอร์
ใช่ค่ะ
อ้าว
เป็น
ถูกอีก
เนี่ยหลงลุงไปเชื่อคู่คู่เลยลืมก็คือเบอร์
ประมาณนั้น
จับนะสู
หนึ่งครั้งโอเค
อ่า ยืม
หน้าสั่นเลย
โอ้ย
ไม่ชอบเหรอ
ชอบมันขนลุกไงมันจักกะจีอ่ะเป็นคนบ้าจี้อยู่แล้ว
อ่ะต่อไป
ป่อง
ป่อง
พุงเจ๊ดำ
ถูกยังไงก็ถูกเตะนี่แหละ
เนี่ยไปถึงไกลด้วยนะเนี่ยวันนี้
อ่ะ ประโยคเดียวกันก็คืออีนี่คือปองแท้
อ้วน
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่อันนี้บอกตัวเอง
ป่องแท้ ถูกต้องค่ะอ่ะจับ
เฮ้ ไม่อยู่ในเกม
ตรงข้ามกับคำว่าปึก
ฉลาดเก่ง นั่นแน
อื่ ม
มันไปมัน
คือปองแท้เนี่ยค่อยนี่แหละ
สามที
โอ้ย
ต้องมีซาด้วย ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
คนลุก
ต่อไป
เอ๊ะหนึ่งของสามภาษาอีสานพูดอะไร
หนึ่งสองสาม
หนึ่งของสาม
ใช่หนึ่งสองสามถ้าเกิดม้วยมี่ปุ้ยนี่ก็ภาษาเขมร โกรธเคือง
ยังไม่ใช่
งืด เล่นวันนี้เพิ่งรู้ว่าภาษาอีสานยัง skill ไม่ดี
มันไม่ได้มีอยู่แค่มวยปีไอ้เนี่ยนะจะมีจะมูจะมานะ
จะมีมุมบกมุมม่นนะ
งึดงึด
มันเป็น
งืด
ใช้กับความตกใจแบบโอ้ข่อยคืองึดแท้
แปลกใจ
อ่า
งืดจ้ามาหาเจอ
เชิญมันอยากได้ 8-9 ทีชูทรงแล้วแล้วเผลอๆมันหลับคาคลิปนี้เลย
เอามา 15 ทีเลย 2 ที
โอเค
โอมวนแท้
ยัง
ทำไมมันทำไม่เหมือนทำเองวะ
กระสร้
กระสร้าง
กระซัง
กระสร้างกระเซหมู
างว่าพ่อซ้ำนี้นะซ้ำนี้นะพ่อไหวสากรล้ำบ่เป็นมันสีเดือนฮอน
เออ
เอ้ย
กระสร้างว่าปอกกระสร้างว่าพอ
เออ
ไม่ได้เต้น คืองี้คือมันเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่ค่ะมันใช้คำเดียวเลยอะค่ะแบบกระซัง
ใช้คำเดียวเลยเว้ย
ไม่สนไม่แคร์ no สน no care
ได้เหมือนกัน
แล้วแต่
อ๋อกระสร้าง
ก็สร้างอีหยังก็สร้างอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ็ดอีหยังก็สร้าง
หยุมหัวก็สร้าง
<laughs>
ไม่โดน
โอ้ยแล้ววะ มีด้วยแล้วกูทายถูกอันนี้ทำไมวะเนี่ย
ต่อไป
โพด มาก
ถูกต้องค่ะ
มัน เก่งโพดเงี้ย
คือป่องโพด
อืมป่องโพด
ป่องโพดนะฮึบสี่ทีเลย ขาดใจก่อนไหมเนี่ย
ปลาร้าสับที่กินมามันไม่เสียเปล่า 1 2 3อ่ะข้างหลังฟัง 4
โอ้ย มากเกินไป
พี่ตัวเบเบ้พี่ตัวตะละลาพี่ได้มาจากแฟนจ๋านะคะอันนี้ไม่ได้มาจากปลาร้าสับนะคะ
อืม
โกหก
ถูกต้องค่ะ
ฉันจะ นานะ
ทาทาทาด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 า
สามหยุม
ยิ้มหนึ่งยิ้มสอง ยิ้มสาม้
โอ ย ก็สนุกดีเหมือนกันว่าอันเท่าไหร่วะเนี่ย
เลือดลมดีแล้วเนี่ยเจ๊เนี่ย
ต่อไป
โจก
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 ใส่หมูสับบ่
บ่ใส่เด้
นั่นโจ
บ่แม่นติอันนั้นมันโจก โจก
หัวหน้า
กูเป็นคนโกรธมึงไปถ่ายได้ยังไง
อ๋อ ได้ยังอะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
โจกข้าวเหนียว
ไม่ใช่นั้นน่ะคนพูดช้าเป็นคนอีสานแต่พูดช้าไม่ใช่โจกนี่น่าจะแปลว่าประมาณแบบตัวตั้งตัวตี
ดูละโจกไงตรงข้างจังเลยไง
อ๋อจกตรงข้างจังเลย อย่างวะ
ครึ่งสางไงมันก็มีโจกกับจังเลยไง
ภาษาอีสาน
อ๋อภาษาอีสาน
มันไม่ใช่ภาษาจริงนะโอ้ชิคหายแล้ว จก
โจก
โจก
เป็นภาชนะค่ะอยู่แถวนี้ด้วย
แก้ว
ถูกต้องค่ะ
เอาโจกมากินน้ำที่พูดอะไรอะน้อง
กินน้ำกินน้ำ
กินน้ำอ๋อกินน้ำก็คือกินน้ำ
กินน้ำ กินน้ำก็คือกินน้ำ
ไม่มีอะไรสร้างสรรค์เลย
<laughs> พอบอกยากก็ว่ายาก
เออ
แก้วน้ำเหรอพูดยังไงอะน้อง
สองทีไปหยิบแก้วน้ำมาให้หน่อยดิแป้ง
แบบไปหยิบแก้วให้พ่อหน่อย
ไปหยิบโจกมาให้แน่
หยิบโจกไม่แน่
อ่ะตกลงหยิบให้พ่อหรือให้แม่
ให้แน่
อ๋อให้แน่อ๋อให้แน่หมายถึงว่าให้หน่อย
ให้แน่ กำมัด
เอาสุดเลยนี่ สอง
อื้อหือต้องหาซื้อไว้ที่บ้านจะอันเวลาเครียดๆ
เบิง
ดู
มองเบิงดิ
อ่า
ดูที่ถูกเต็มๆเลยเชิญ
ยังไม่ได้จิ้มเลยอันนี้ไก่ ไม่โดนอีกแล้ว
แถมให้แล้วกัน อะไรวะ
อีหลีดิแขว
ฟัน
ถูกต้องค่ะ
ไม่จิ้มแขว
อีหลีติ
แขวแปลว่าฟันแล้วข่อยล่ะ
แปลว่าฉันนี่
หัน
แล้วขวนล่ะ
นี่ไง
<laughs> สองที
มา
เขิมเขิม
คอ
สองทีไอ้นี่เขามีอะไรเกี่ยวกับคอไม่ได้เลยคอก็จะอย่างนี้ตลอด
ฟ้าว
เฝ้า
รีบ
ถูกต้องค่ะ
เอาแล้วเครื่องติดเครื่องติดถ้าคำพวกนี้ซีฟ้าไปใส่เด้จะรีบไปไหน
อืม
เป็นไงเป็นไง
ไม่ธรรมดาเราชาวอะไรเนี่ย
บุรีรัมย์เมียนสองเถื่อ
มันคันนะตาฮักกันใช่ไหม น่ารัก
ถูกต้องค่ะ
ผมพูดด้วยบ่อย
เหรอคือเป็นตาสังแท้สามโอ้โห
ตาฮักแท้
สามที
หนึ่งสอง สาม
อุ้ย
มันไม่ใช่
อ่าถูกต้องค่ะ
มันบ่แมนบ่แมนบ่แม น
หนึ่งทีโอเควะ
บ่แมนจังซัน
เออเอาคาไว้ก็ดีเหมือนกันนะ
เออเอาไว้นี่เลยเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องมาอีกน้องแป้ง
อ่ะคำสุดท้ายแหละ
มีไปแล้วตะกี้
กดให้ทันนะกดให้ทันนะ
เสี่ยวเทสไม่ดีเราอะ
เพื่อน
เพื่อน
ถูกต้องค่ะ
หนึ่งทีแต่คำนี้ต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนมันเป็นคำที่ใช้แซวกันแต่จริงๆแล้วแปลว่าเพื่อนนะความหมายดีนะ
เป็นเซี่ยวกัน
เป็นเซี่ยวกันอย่างเพื่อนซีไม่มีซัวนี่ไงนะ
เสี่ยวนี่มันก็แปลว่าเพื่อนซี้อยู่แล้ว
อ่า
เสี่ยวเสี่ยวบ่มั่ว
อ่า
เสี่ยวบ่มั่ว
เสี่ยวบ่ไปทั่ว
เซี่ยวบ่ไปทั่วรายการของเฮา EP นี่เซี่ยวบ่ไปทั่วซาเล้งอ่ะหนึ่งที
เปลี่ยนเลย เสี่ยวบ่ไป ซาเลง
แหว
สนุกดีเหมือนกันนะ
เสี่ยวบ่ไปทั่ว
ก็ผู้ชนะใน EP นี้เช่นเคยค่ะพี่นินค่ะ
ป่องมาตั้งแต่เกิด
หมายถึงสมอง
ใช่
โอ้โหนึกว่าจะเล่นพุงเพิงไว้เลยนะพุงปองมาแต่เกิด
อีหลี
พุงนี่เขาเรียกว่าคีโพคีโพปอง
อ๋อพุงคีโพ
คือขี้บ่ป่องก็คือไม่ได้ขี้มาเลย แล้วก็เลยป่
แล้ววันนี้เรามาลากันภาษาอีสานด้วยกันค่ะ
ไหนขอประโยคหน่อยขอประโยคหน่อย
มื้อนี้
มื้อนี้
ลาไปก่อนเด้อ
ลาไปก่อนเด้อ
กดไลค์ให้แน่เด้อ
กดไลค์ให้แน่เด้อ
แชร์นำเด้อ
แชร์นำเด้อ
มาพ้อกันใหม่
มาพ้อกันใหม่
บ๊ายบาย
อีหลีติ
อีหลีตัว ปิดท้ายด้วยนี้จิ้งจกนี่ภาษาอีสานว่าอะไร
จิงจก
เกี้ยมแล้วกิ้งก่า
ขี้กือ
ขี้กระปอม
ขี้กระปอม
เดินอ่ะ
ขี้เกียจ
ไม่ใช่ไม่ได้บอกให้เดินวิ่งอ่ะ
แล่น
จิ้งจกเดิน
ขี้เกียมและแล่น
จิ้งจกขี้เกียมย่างเดิน
เกียมย่าง
กิ้งก่าวิ่ง
ขี้กระป๋อมแล่น
จิ้งจกเดินเดินเดิน
ขี้เกียมย่างย่างย่าง
กิ้งก่าวิ่งวิ่งวิ่ง
ขี้แล่น ขี้อะไรนะ
ขี้กระป๋อม
ขี้กระป๋อมแล่นแล่นแล่น
จิ้งจกเดินกิ้งก่าวิ่งจิ้งจกวิ่งกิ้งก่าเดินจิ้งจกเดินจิ้งก่าวิ่ง
เล่นเอง
ไปละเด้อ
แล่นแล่นย่างย่างนี่